สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Mormui Tarot คลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านไพ่ความรักนะคะของชาวราศีธนู จะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึง สามสิบ กันยายนนะคะ คุณจะสามารถฟังได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีควบคู่กันไปได้เลยนะคะ เป็นการอ่านไพ่สถานะโสดมีคู่หรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณจะสามารถฟังได้ทุกๆสถานะกันเลยนะคะ แล้วก็เป็นการทายโดยกว้างเนาะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะแม่นยำหรือไม่แม่นยำก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเข้ามาฟังคลิปนี้ขอให้ได้รับพลังงานดีๆกันกลับไปนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกเนาะ ฝากในเรื่องของการกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการฟังคลิปต่อๆไป อ่ะโอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูนะคะ ความรักของคุณนะคะไพ่อยากที่จะบอกอะไรบ้างเนาะครึ่งเดือนหลังเดือนกันยายนนี้สามเหรียญ เก้าไม้ สี่เหรียญ ห้าถ้วย เก้าถ้วย เมจิเชียน ผู้วิเศษนะคะ คนโสดจริงๆเราไพ่ขึ้นมาว่าคุณก็ไม่ได้เหงา นะคะ มีคนเข้ามาคุยให้คุณรู้สึกว่าได้หายเหงาอยู่ตลอด อ่านะคะ แต่คุณก็รู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็ยังไม่มีใครนะคะ ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความสุขของคุณได้เต็มร้อย คุณนะคะมีความต้องการที่แบบว่าเฮ้ยใครก็ได้อะที่แบบรู้ใจทุกฉันทุกอย่าง รู้ใจฉันทุกเรื่อง ทำให้ฉันได้ทุกอย่าง ทำให้ฉันได้ทุกเรื่องได้ไหมอะอยากที่จะเจอคนแบบนี้จริงเลยนะคะ อยากที่จะเจอคนแบบเนี้ยเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเจอความผิดหวังหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ทำดีให้กับเขามาตลอดนะคะ จนวันนี้คุณรู้สึกว่าก็อยากที่จะเจอคนที่แบบเอาใจเราบ้าง ไม่ใช่ว่าคนที่เอ่อเราคอยเอาใจเขาเหมือนที่ผ่านมานะคะ ไพ่อย่างที่บอกเนาะจะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยแต่มันเหมือนกับว่าพอพูดคุยแล้วเนี่ยนะคะมันเหมือนกับจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะมีโอกาสในลักษณะของการที่แบบเหมือนจะได้คบเหมือนจะได้สานต่อหรือเป็นในลักษณะของที่แบบเอ้ยได้ทำอะไรร่วมกันอย่างน้อยไม่ได้คบกันเป็นแฟนก็มีโอกาสได้คุยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานหรือคุยกันไปคุยกันมาคุณก็มีโอกาสได้ไปสนิทกับเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งของเขาอะไรแบบเนี้ยการที่ได้มีคนรู้จักเข้ามาภายในช่วงระยะเวลานี้อย่างน้อยไม่ได้แฟนนะคะก็อาจจะได้เพื่อนเพิ่มเข้ามา <chuckles> เป็นเพื่อนที่แบบว่าคุยสนุกสนานเฮฮาแล้วก็รู้ใจกันด้วยค่ะ นะแต่ถามว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะแบบว่า ถ้าอยากเจอคนที่แบบถูกใจหรือคนที่รู้ใจเราไปเสียทุกเรื่องเนี่ยไพ่ขึ้นมานะคะไพ่ขึ้นบอกว่าให้เราลองแบบว่าไม่ต้องไปสนใจความรักเลยนะคะตัดเรื่องความรักออกไปเลยแล้วมันเป็นอะไรที่แบบเราจะได้ในสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวัง แต่อะไรที่คาดหวังเนี่ยเราจะไม่ได้เออไพ่ขึ้นมาแบบนี้ ชาวราศีธนูก็ลองลองเนาะลองแบบว่าลองไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักลองซิว่าเฮ้ยช่วงนี้ฉันจะทำงานละฉันจะเก็บเงินเก็บทองนะคะเพื่อที่จะสร้างอนาคตกันนะคะบอกเลยว่าคุณมีโอกาสได้เจอคนที่แบบถูกใจมาแบบกระทันหันแบบว่าที่ไม่ได้ตั้งใจตั้งตัวมาก่อนเลยนะเอาแบบนี้นะคิดแบบกลับด้านหรือแบบไม่ต้องไปคิดมันเดี๋ยวมันก็มีเข้ามาเอง นะ คนที่มีคู่ช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าเบื่อเบื่อหน่ายกับความที่แบบว่าไม่ปรับเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการที่แบบว่าคิดว่าดีคิดว่าถูกคิดว่าใช่จนทำให้กลายเป็นปัญหายืดเยื้อเรื้อรังนะคะบางทีบางครั้งเนี่ยคุณคิดว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยทำถูกแล้วนะคะความคิดของคุณเนี่ยคุณพยายามใจเย็นที่สุดแล้วแต่ว่าสิ่งที่คุณพบเจอหรือสิ่งที่คุณได้เจอเนี่ยมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะคุณพยายามที่จะแบบว่าทำใจยอมรับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณและคนรักบางทีบางครั้งอะไรที่เราไม่ชอบเนี่ยเราก็พยายามที่จะพูดด้วยความเย็นไม่ได้พูดด้วย อารมณ์ร้อนๆเนาะ แต่บางทีบางครั้งเนี่ยการที่เราแบบดีเกินไป นิ่งเกินไปหรือไม่พูดอะไรเนี่ยนั่นแหละมันก็อาจจะเป็นข้อเสียทำให้คนรักของคุณเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ถูกที่ต้องที่ควรหรือสิ่งที่เขาทำทุกวันนี้มันไม่ได้ผิดหรอกแต่อาจจะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนรักของคุณเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้กระตือรือร้นเท่าไหร่หรือว่าไม่ตรงตามใจที่คุณปรารถนานะคะแต่จริงๆแล้วว่าในเรื่องความคิดของคนรักหรือการกระทำของเขาเนี่ยเขาก็พยายามนะคะที่จะแบบปรับปรุงแล้วพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วแต่จริงๆแล้วมันมาจากปัญหาเกี่ยวกับการไม่ได้ดั่งใจของคนทั้งคู่แค่นั้นเอง นะคะ ดังนั้นในเรื่องของความหวานที่มีให้กันช่วงนี้นะคะ ชาวราศีธนูไพ่ขึ้นมาว่าไม่ต้องไปโฟกัส ไม่ต้องไปคาดหวังเลย เพราะว่าถ้าคุณโฟกัส หรือถ้าคุณคาดหวังว่าให้ทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องดีขึ้น มันจะต้องเป็นไปตามที่เราคิด หรืออะไรเงี้ย มันก็จะยิ่งเครียด มันจะเป็นในลักษณะของการเจอปัญหาที่วนลูปเดิมๆ คิดไปก็เบื่อไป คิดไปก็เซ็งไป สู้ที่ทำงานทำหน้าที่ของเราให้ดีก็แค่นั้นเอง แต่ชาวราศีธนูนะ ช่วงนี้นะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ว่าจะมีการแบบ เฮ้ย มาแบบทะเลาะง้องแง้ง อารมณ์หงุดหงิดเสียใส่กัน พานกันนะคะ มาจากการที่ต่างคนทั้งคู่เนี่ยถามว่าเหนื่อยไหม ก็เหนื่อยกันทั้งคู่นะคะ พยายามทำหน้าที่ให้ดีแล้ว แต่ว่าปัญหามันมาจากการง้องแง้งกัน การเรียกร้องความสนใจ หรือมาจากการไม่ได้ดั่งใจกันแค่นั้นเอง มองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้มาจากแบบเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรเลยเนาะ อยู่ดีๆก็โดนหาเรื่อง หรืออยู่ดีๆก็แบบโดนถามแบบว่าไม่ค่อยโอเค ทั้งๆที่แบบเฮ้ยต่างคนต่างเย็นแล้ว หรืออาจจะมีปัญหาแบบเถียงกันเรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องเกี่ยวกับการเลือกร้านอาหาร หรือเกี่ยวกับการเลือกของกิน อ่ะ เธอจะกินอะไรเราวันนี้จะกินร้านนั้นร้านนี้อะไรอย่างเงี้ย พอไม่ถูกใจกันหน่อย พอถามเพราะอะไรอีกฝ่ายนึงบอกว่าอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้ พออ่ะกินอะไรก็ได้อ่ะไปกินกะเพรา ไม่เอาหรอกไม่กินกะเพราไม่อยากกินนู่นนี่นั่นเนี่ย มันจะทะเลาะอะไรกันที่แบบเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเข้ามาแบบว่ากวนใจเนาะนะคะ ดังนั้นก็คืออ่ะถ้าเรารู้แล้วว่าอยากกินอะไรก็ได้จะกินอะไรก็ให้บอกไปเลยหรือไม่ต้องถามอยากกินอะไรก็ไปนะคะ มันจะแบบทะเลาะกันเรื่องไร้สาระอะไรเงี้ย แต่ถามว่ามันเป็นการโกรธการทะเลาะเดี๋ยวคุณทั้งคู่เนี่ยก็กลับมาคิดกันได้ว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ไม่สมควรที่จะต้องมาแบบ เอามาเป็นยกประเด็นเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตให้ต้องเสียสุขภาพจิตกันทั้งคู่เนาะ เขาบอกว่าช่วงนี้ถ้าใครทะเลาะกันอยู่ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวก็ได้ดีกันนะคะ พออารมณ์เย็นของคุณทั้งคู่เนี่ย พอเย็นก็เย็นกันได้ทั้งคู่เลย คิดได้ก็คิดได้กันทั้งคู่เลยนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงเอ่อลมเพลลมพัดนะคะ <laughs> นิดนึงแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีอะไร ส่วนถ้าใครที่คิดกำลังจะหึงหวงกันอยู่ก็บอกว่าช่วงนี้ตัดเรื่องนี้ไปได้เลยนะคะ พอถ้าถามกันหรือแบบมาแบบจับผิดอะไรกันนิดหน่อยเนี่ย มันจะกลายเป็นทะเลาะกันแบบไม่เป็นเรื่อง ดังนั้นในเรื่องของการนอกใจหรืออะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ขึ้นว่าไม่มี ไม่ต้องกังวลเลยนะจ๊ะ ผ่านได้เลย เรื่องนี้ผ่านได้ผ่านนะคะ เอาเวลาเนี่ยไปคิดทำมาหากิน หรือเอาเวลาเนี่ยคิดไปแบบ วันนี้จะทำกับข้าวอะไรให้คนรักกินดี หรืออะไรอย่างนี้ดีกว่าที่จะต้องเฮ้ยกลับบ้านผิดเวลาน่ะ แอบไปไหนอะไรยังไงหรือเปล่า หรือว่าแอบคุยกับใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย บางทีบางครั้งเห็นคนรักเนี่ยมีเขาเรียกว่าสังคมเยอะต้องไปแบบพบปะคนนู้นคนนี้คนนั้นก็ผ่านทำให้คิดวิตกจริตวิตกกังวลไปเองนะคะ ดังนั้นก็ให้ระมัดระวังจุดนี้จุดเล็กๆที่แบบว่าไม่ค่อยมีเหตุและผลด้วยเนาะที่จะทำให้ต้องมาแบบว่าทะเลาะหรือผิดอกผิดใจกัน แต่เขาบอกว่าถ้าทะเลาะกันช่วงนี้ก็เคลียร์กันได้ เพราะว่าทุกวันนี้คุณทั้งคู่ชาวราศีธนูเนี่ยอยู่กันในลักษณะของการเป็นผู้ให้กันทั้งคู่อยู่แล้วนะคะ ต่อให้มีอะไรแบบทะเลาะเบาะแว้งหรือผิดพลาดนะก็ให้อภัยกันตลอด เว้นในเรื่องของการถ้าโดนนอกใจไอ้อันเนี้ยอาจจะแบบให้อภัยกันยากนิดนึง แต่ว่าถ้าทะเลาะกันเรื่องอื่นยังไงยังไงก็เดี๋ยวก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมจ้า ไม่ต้องกังวลเนาะส่วนใครนะคะที่กำลังอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณกำลังคิดแล้วก็กำลังเริ่มที่จะแบบหันกลับมาดูแลใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ใจคุณเนี่ยยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้ไปตลอดชีวิตนะคะ ถึงอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาจะมีความเป็นผู้ให้หรือแบบให้คำปรึกษาให้ความรู้สึกดีหรือพยายามเนี่ยหยิบยื่นแบ่งปันในสิ่งที่คุณไม่มีเนี่ยแต่คุณรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่หรือเปล่า ถ้าสถานะคนที่จะเป็นคู่ชีวิตหรือถ้าจะเป็นคนรักกันจริงๆเนี่ยมันต้องแบบมีการที่แบบเติมเต็มให้กันมากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าดีแค่สามวันอีกสามวันหายไปติดต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจนทำให้เป็นความรู้สึกอุปสรรคปัญหาของคุณที่อาจจะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าคุณจะมา support ฉันเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยแทบไม่ได้นึกถึงหรือ support กันเลยอย่าคิดว่าใช้ในเรื่องของความสุขบางสิ่งบางอย่างมาฟาดหัวแล้วฉันจะอยู่จุดนี้ได้นะคะคุณคิดเยอะแล้วเหมือนกันคุณเริ่มคิดมากขึ้นนะคะแล้วก็บอกเลยว่าคนที่กำลังอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนี่ยในวันนี้คุณมีโอกาสที่แบบคุณจะตัดใจได้ง่ายหรือคุณจะออกจากจุดนี้ไปง่ายๆเพราะว่าคุณเบื่อเกินจะทนอืมมันเป็นแบบว่าการออกมาครั้งเนี้ยนะคะมันมีเกณฑ์นะที่ตัวคุณจะออกไปนะคะว่าเพราะว่าต่อให้เขาคนนั้นเนี่ยมาง้อขอคืนดีมาขอโอกาสมาขอการให้อภัยเนี่ยคุณก็ได้อย่างมากเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแค่นั้นเองแต่ถ้าจะมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือแบบจะมาให้ฉันแสดงความเป็นห่วงเป็นใยแต่พอฉันต้องการความรู้สึกหรือต้องการคำปรึกษาจากคุณคุณก็หนีหายหรือแบบมาแบบเป็นพักๆมาๆหายๆอะไรเงี้ยคุณก็ยังพูดกับตัวเองด้วยว่าเฮ้ยคุณก็ไม่อยากที่จะเอาแล้วเหมือนกันนะคะเรียกง่ายๆว่าช่วงนี้คุณแบบ มีเกณฑ์การตัดสินใจได้เด็ดขาด แต่ว่าการตัดสินใจเนี่ยมันมาจากอารมณ์ด้วยนะ อารมณ์ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องทน มันก็ไม่จำเป็นต้องทนแล้วหรือเปล่า เพราะว่าชีวิตเราเนี่ยต้องเดินหน้า แล้วมันก็ต้องออกไปหาอนาคตให้กับตัวเอง บอกเลยว่าศักยภาพของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะเอาเวลาของการที่เรามาใส่ใจใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย คนคนนี้ที่เขาไม่ได้มีอนาคตให้กับเราเนี่ย เราสามารถที่จะเอาเวลาเนี่ยที่เราเสียไปเนี่ยมาเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการสร้างอนาคตได้นะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้อยากที่จะให้คุณโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน การหาเงินหาทองดีกว่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้ไพ่ขึ้นมาว่าถ้าคุณออกมาจากจุดเนี้ย หรือถ้าคุณกำลังมีปัญหากับคนคนนี้ การเงินการทองของคุณนะคะ อาจจะมีปัญหาการหยุดชะงักชั่วคราวด้วยเช่นกัน ดังนั้นไพ่บอกว่าให้มาโฟกัสเกี่ยวกับการทำงานจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็มันจะได้ไม่ต้องแบบมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าประเดประดังเข้ามาพร้อมๆกันจนทำให้เราต้องมีความเครียดหรือความไม่สบายใจนะคะ อืม ใช่ก็สรุปว่าชาวราศีธนูนะคะ คุณมีโอกาสที่จะหลุดออกมาจากวงโคจร วงโคจรนะคะ ของความไม่ชัดเจน เพราะว่ามันรู้สึกว่าเฮ้ย มัน มันไม่ได้ดั่งใจอะนะคะ ไม่ได้ดั่งใจ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเป็นคนรักจริงๆ มันไม่เป็นแบบนี้ แต่ก่อนที่จะออกมาเนี่ย คุณก็อาจจะมีการถกเถียงกันอยู่แล้วนะคะ ฝ่ายนั้นเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ยอมนะ เขาก็เถียงข้างๆคูๆว่าที่เป็นทุกวันเนี่ยมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงั้น คือมันเป็นเหตุผลที่คุณรู้สึกว่ามันฟังไม่ขึ้นนะคะ พอมันฟังไม่ขึ้นแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยซ้ำๆเนี่ยมันตั้งกี่ครั้งกี่หนกันมาแล้วเนาะ ก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออไปเหอะนะคะ อยู่แล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ย อยู่แล้วก็ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยดีขึ้น อย่างมากก็ได้แค่แบบความสุขแบบเป็นครั้งๆเป็นคราวๆ แต่บทสรุปแล้วเวลาเรามีปัญหาหรือต้องการเขาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ได้ไง เออ ดังนั้นก็อาจจะเป็นจุดๆหนึ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายแล้วก็ได้เร็วกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนู ถ้าใครกำลังเจอประสบพบเจอปัญหาอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ เจอคนที่ดี เจอคนที่ใช่ แล้วก็เจอคนที่ถูกใจ แล้วก็รักเราคนเดียวเข้ามาเนาะนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Mormui Tarot แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการฟังคลิปต่อๆไป หรือถ้าท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนช่องหมอมุ้ยนะคะ อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดปุ่ม Super Thanks ด้านล่าง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ